สวัสดีค่ะ เราจะมาทำสบู่ของเราให้มีฟองเยอะ ง่ายนิดเดียวค่ะ ขอแนะนำถุงตาข่ายตีฟอง เป็นเนื้อไนล่อนหนาสองชั้น เนื้อนิ่มค่ะ นำสบู่ใส่ในถุงตีฟอง แล้วผูกปากถุงให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันไม่ให้สบู่ออกนอกถุง ต่อจากนั้นคุณก็นำสบู่ของคุณไปพรมน้ำ แล้วถูถูถู ก็จะเกิดฟองขึ้นมาทีละนิดนะคะ หากถูมากเท่าไหร่ฟองก็จะออกมามากตามที่คุณต้องการ ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณลองทำกันดูนะคะ